ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Aem Tan Tarot นะคะ คลิปนี้เป็น Pick a Card ในหัวข้อที่ว่า รักของเราควรจะไปต่อหรือพอแค่นี้ เหมาะกับสถานการณ์คนที่มีปัญหานะคะ หรือว่าความรักที่มันไม่ชัดเจนเนาะ บางคนก็อาจจะยื้อกันไว้จนแบบสุดๆแล้ว หรือบางคนก็อาจจะแบบว่าเหนื่อย กลับมากี่ครั้งก็เป็นเหมือนเดิม แล้วก็มาถามหัวใจตัวเองว่าเราควรที่จะหยุดไหม หรือว่าจะไปต่อในรักครั้งนี้นะคะ เป็นหัวข้อที่ลูกดวงส่งเข้ามานะคะ เช่นเดิมนะคะการอ่านไพ่เป็นแบบ general reading ไม่ได้เฉพาะเจาะจงว่าเป็นของคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นอย่าไปยึดติดอย่าไปคิดว่าเป็นดวงของเราเป็นอันขาดนะคะสำหรับท่านที่ถามหาน้องๆนะวันนี้ไม่สบายนะ ก็นอนพักกันนะคะ ตามจุดต่างๆ น้ำหวานก็นอนคนละจุดเนาะน้ำหวานนอนคู่กับกาแฟนะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็ เช่นเดิมการอ่านไพ่นะมีทั้งหมดนะ3กองนะคะ กองที่ 1 จะเป็นสีม่วง 2 ส้ม 3 เขียวนะคะ 1 ม่วง 2 ส้ม 3 เขียวนะคะ เลือกไพ่กองที่เราคิดว่ามันดึงดูดใจเรามากที่สุดนะคะ เหมาะสำหรับคนที่มีประเด็นความรักนะ คนที่แบบความรักดีอยู่แล้วสามารถข้ามคลิปนี้ได้เลยนะคะ ต้องขออภัยอาจจะมีเสียงดังรบกวนนะ คนทำคลิปอยู่ติดถนนยังไงต้องขออภัยด้วยเนาะ เอาล่ะ คิดว่าทุกท่านน่าจะ เลือกไพ่ได้แล้วล่ะเนาะ เดี๋ยวเรามาร่วมดูกองที่ 1 กันก่อนเนาะ สีม่วง 2 ส้ม 3 เขียวนะ มาดูซิว่า รักครั้งนี้ควรไปต่อไหมหรือว่าพอแล้ว มันเกิดอะไรขึ้นอย่างเงี้ยนะคะ ความรักบางคนอาจจะดูอึมครึมนะวันนี้นะ อ่ะมาดูซิสีม่วงนะคะ คนที่เลือกสีม่วง มาดูว่าสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคุณมันเป็นยังไง ก่อนอื่นขอดูความรักความสัมพันธ์ของคุณก่อนนะว่าช่วงนี้เป็นยังไงมั่ง สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคุณนะ ถ้ามองแล้วนะคะ อ่านตามหน้าไพ่นะคะ คุณน่าจะคบกับคนที่เขามีคนรักอยู่แล้วหรือเปล่า หรือว่ามีความสัมพันธ์ที่แบบมันเป็นความสัมพันธ์ซ้อนนะคะ นะคะ High Priestess หมายความว่าเขาหรือเธอคนนั้นมีตัวจริงอยู่แล้วนะ หรือสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคุณตอนนี้มีคนเข้ามาแทรกนะคะ ดูได้ทั้งเพศหญิงเพศชายและเพศที่3นะ การดูดวงตรงนี้นะคะ ความสัมพันธ์มันเหมือนกับเราทุ่มเทให้เขามาตลอดไหม เนี่ย6 เหรียญเราให้เขามาตลอด แต่เขาไม่เคยให้เราเลย แล้วก็ไม่เคยเห็นความสำคัญ ไม่เคยเห็นค่าเราเลยนะ รอการเติมเต็ม แต่ไม่มีการเติมเต็ม อย่างที่บอกแล้วนะว่ามันเหมือนว่าตักน้ำใส่โอ่งแล้วมันไม่เต็มสักทีอะนะคะคุณรู้ตั้งแต่แรกแล้วว่าความสัมพันธ์มันไม่น่าจะชัดเจนแล้วล่ะบางคนอาจจะรักกับคนไกลก็ได้นะคนที่อยู่ต่างชาติก็ได้ต่างประเทศก็ได้ต่างอำเภอต่างจังหวัดต่างอายุก็ได้นะต่างวัฒนธรรมนะคะความสัมพันธ์ของคุณเลิกกันมากี่ครั้งกลับมาหากันเหมือนเดิมนะคะ The Strength นะคะแล้วก็ไพ่ Infinity ขึ้นเนี่ยเครื่องหมายนะคะเลข8ขึ้นความสัมพันธ์มันไม่จบไม่สิ้นหรือใครคนใดคนหนึ่งคนนั้นอะย้อนกลับมาหาคุณเหมือนเดิมหรือตัวของคุณเองก็ได้ย้อนกลับไปหาเขานะบางคนมีปัญหาในเรื่องของการเงินเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ รักกันชอบกันแต่มีปัญหาเรื่องการเงินเข้ามาเกี่ยวข้องบางทีอาจจะได้ช่วยเหลือซึ่งกันและกันหรือบางครั้งเราอาจจะมองว่าเราเป็นสายเปย์เขาหรือเปล่าแล้วก็ดูเหมือนว่าเราให้เขามากไปหรือเปล่าแต่เขาไม่เคยเห็นคุณค่าเราเลยนะคะช่วยเหลือเขานะคะ Seven of Cups ความรักมันเหมือนเป็นแบบอยู่ในความฝันอยู่ในจินตนาการนะคะ มันเหนื่อยนะเพราะว่าเราอาจจะคิดไปฝ่ายเดียวก็ได้ในสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้อย่างที่บอกว่าคุณอาจจะชอบในรูปร่างหน้าตาของเขาหรือชอบในรูปลักษณ์ของเขาก็ได้การอ่านไพ่อาจจะสลับกันก็ได้นะกับคนที่เรากำลังคบกำลังคุยอาจจะเป็นดวงของเขาก็ได้อาจจะไม่ใช่ดวงของเราก็ได้สถานการณ์ที่เปิดขึ้นมาอาจจะเป็นสถานการณ์ของเขาก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นเนาะก่อนที่เราจะเลือกไพ่อย่างที่บอกว่าให้นึกถึงคนที่เรากำลังดีลอยู่คนที่คบอยู่นะคะ เนาะตรงนี้นะคะสถานการณ์ความรักของคุณเป็นแบบนี้นะ ทีนี้เรามาดูสิคะว่า ความรู้สึกของเขาอ่ะที่มีต่อคุณอ่ะมันเป็นยังไงตอนนี้นะ มาดูความรู้สึกเขาซิว่าเป็นยังไงอ่ะ เขารู้สึกยังไงกับคุณตอนนี้นะ ทำไมความสัมพันธ์มันเป็นแบบนี้ ความรู้สึกของเขาเป็นยังไง คุณมีรักซ้อนแน่นอนอ่ะแล้วก็เขามีบางสิ่งบางอย่างปกปิดหรือว่าปิดบังคุณไว้หรือเปล่าเนี่ย3คทานะมี2 ถึง 3ทางเลือกเลยนะเนี่ยนะคะมีคนเข้ามาเกี่ยวข้องและตัวของเขาเองเหมือนกับว่า เขาเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีความลับในตัวเองสูงแล้วก็เป็นคนที่มั่นใจตัวเองมากในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เขาคิดว่าเขาคุยกับใครก็ได้แล้วก็ใครก็ตามที่คบกับเขาเวลาไปง้อก็คือมักจะสำเร็จนะคะเขาจะคิดไว้อย่างนี้นะคะเพราะฉะนั้นนะตัวของเขาเองคิดเสมอนะคะในเรื่องความรักความสัมพันธ์กับคุณเขามองว่าเราอาจจะเป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งก็ได้อ่านตามไพ่ไม่ได้เอาใจใครนะตรงนี้ถามว่าเขารู้สึกดีกับเราไหมก็รู้สึกดีแต่ไม่ได้บอกว่าชอบมากมายไม่ได้บอกว่าชอบเหมือนเป็นที่แบบว่าต้องเป็นที่หนึ่งเหมือนกับว่ารักมากกว่าเพื่อนแต่มันไม่ใช่แฟนน่ะนะคะเนี่ยอ่านตามไพ่เลยนะ คุณรักกับคนทางไกลอย่างที่บอกนะต่างชาติแน่นอนนะหรือบางคนถ้าไม่ใช่คนต่างชาติก็อย่างที่บอกว่าคนคนนี้เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะดูยากเป็นคนลึกลับเนาะนะคะถ้าเป็นคนไทยของเราเนาะตรงนี้นะคะเอาละค่ะแล้วจริงๆแล้วความรู้สึกของคุณน่ะมันเป็นยังไง นะคะกับสถานการณ์ความรักอย่างเงี้ยนะคะคุณรู้สึกไงกับเขามั่งตอนนี้ คุณอยากเลิกนะอ่านตรงๆตามไพ่เลย The Tower นะคุณเสียใจอะนะคะคุณรู้สึกแบบคุณโดนเทหรือคุณแบบไม่ได้รับการใส่ใจเลยนะคะ คุณต้องการที่จะเป็นตัวของตัวเองนะความรู้สึกครั้งนี้นะ คุณไม่อยากที่จะแบบรอคอยความรักที่แบบต้องรอจากคนอื่นคุณอยากเป็นคนที่ใช่นะคะเพราะฉะนั้นความรู้สึกที่คุณมีต่อเขาเนี่ย บอกไว้เลยว่าณตอนนี้คือคุณไม่ได้อยากไปต่อเลยนะมองแล้วนะคะเนี่ยคุณเจ็บปวดในความรักนะคะคุณเสียใจนะคะเสียใจที่เขาแบบไม่เคยใส่ใจเราเลยเรามาดูสิคะว่าแล้วไพ่สรุปนะคะว่า เราสองคนควรจะไปต่อดีไหมนะคะ ขอโทษนะคะรถหวอจะวิ่งทั้งวันเลยวันนี้มีอุบัติเหตุ มีการฆาตกรรมกันเกิดขึ้นนะคะ น่าจะ ฆาตกรรมก็ไม่ใช่เรื่องอะไรฆาตกรรมความรักเหมือนกันที่สืบๆมานะเห็นชาวบ้านเขาพูดกัน ควรจะไปต่อไหมรักครั้งนี้อ่ะหรือได้ไปต่อกันไหมเนี่ย แสงมันอาจจะสะท้อนนะยังไงต้องขออภัยด้วยนะ ถ้ามองตามไพ่นะตามหน้าไพ่เลยนะคะ ถ้าคุณไปต่อคุณเหนื่อยนะ บอกไว้เลยนะคะณตอนนี้ไม่คุณก็เขาอะนะคะ มีใจที่แบบว่าไม่เหมือนเดิมแล้วนะหรือมีใครที่เข้ามาแทรกในความสัมพันธ์ของคนทั้งสองคนแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์มันนิ่งนะตอนนี้ระหว่างคุณกับเขานะมันไม่เหมือนเดิม พูดกันน้อยลงคุยกันน้อยลงทักทายกันน้อยลงนะคะ ความสัมพันธ์มันไปต่อได้ยากนะคะบอกไว้เลย มันมีแค่ในจินตนาการนะคะเนี่ยมันมีแค่ในจินตนาการไม่มีเรื่องจริงเลยนะคะสิ่งที่เขาพูดไว้อะมันไม่ได้ดั่งใจคุณเลยแล้วก็เขาทำไม่ได้นะคะ ไพ่นี่คืออยากจะบอกเลยว่า ถ้าเป็นไปได้นะอ่านตามไพ่เลยนะคุณควรที่จะ move on นะ เปิดใจให้คนใหม่ดีกว่าเนี่ยคนใหม่ๆที่จะเข้ามาเขายังดูดีกว่านะแล้วก็คนคนนี้น่าจะเป็นคนแบบ คนไกลเหมือนกันแล้วก็ อาชีพเขาน่าจะเกี่ยวกับพวกรับราชการนะคุณลองเปิดใจดูนะคนคนนี้เป็นคนหน้าตายิ้มเป็นคนที่แบบว่าจิตใจดีนะคะมีเหตุผลกว่าคนที่คุณคุยปัจจุบันถ้ามองตามหน้าไพ่นะแล้วก็อยู่ในกลุ่มของวิชาชีพครูบาอาจารย์ได้ด้วยนะคะ เนี่ยสายบุญนะคะตรงนี้เขาเรียกว่าบุญเสมอกันเนาะศีลเสมอกันก็ต้องได้มาเจอกันคุณ move on ดีกว่านะคะกองนี้นะที่แนะนำเนาะมันเหนื่อยนะเนี่ยกี่ครั้งกี่ครั้งถ้าเขากลับมาคุณอภัยให้ก็เป็นเหมือนเดิมอภัยให้ก็เป็นเหมือนเดิมเพิ่มเติมก็คือว่าเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มนะคะ อาจจะมีเรื่องการเงินการทองเข้ามาเกี่ยวข้องอย่างที่บอกอันนี้คือเป็นกองที่1นะคะ ต่อมามาดูกองที่2นะ ว่าเราควรจะไปต่อหรือพอแค่นี้ในรักครั้งนี้นะ มันเป็นยังไงนะคะ ความรักของคุณนะเป็นยังไงมาดูก่อนสถานการณ์ คุณชอบคนเจ้าชู้นะเนี่ยรักกับคนเจ้าชู้นะเนี่ยหรือตัวคุณเองก็ได้นะเป็นไปได้ทั้งสองฝ่ายนะไพ่มันไม่ได้บอกว่าตรงกับเราซะทีเดียวนะอย่างที่บอกนะ คุณน่าจะรักกับคนที่อยู่ในกลุ่มธาตุดินนะพฤษภกันมังกรนะคนคนนี้เป็นคนมีเสน่ห์เป็นคนเจ้าชู้และเป็นคนที่เขาเรียกว่าไงแพรวๆแล้วก็ชอบในเรื่องของการท่องราตรีชอบการเที่ยวการกินการดื่มนะคนคนนี้ความรักความสัมพันธ์ของคุณน่ะ มันเหมือนเป็นความสัมพันธ์ที่แบบว่ามีบุคคลที่เข้ามาเกี่ยวข้องเห็นไหมคะในรูปเนี่ยจะมีการพันธนาการกันไว้ผูกมัดกันไว้ตัดกันไม่ขาดทั้งคนเก่าและคนใหม่เข้ามาเวลาเดียวกันไม่ใช่อาจจะเป็นคนเก่าเขาหรือคนเก่าของเราก็ได้นะคะความสัมพันธ์ของคุณมันเหมือนจะจบลงหลายครั้งแล้วนะ เนี่ย The Death มันขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะมันเหมือนจะจบแล้วก็มาเริ่มต้นใหม่คุณพยายามตัดใจหลายครั้งแล้วล่ะ คุณพยายามทำใจคุณพยายามตัดใจแล้วว่าเอายังไงดีความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ ที่ผ่านมาเร็วๆนี้คุณอาจจะมีในเรื่องของการโต้เถียงกันการใช้อารมณ์ถึงขั้นรุนแรงการใช้คำพูดรุนแรง Temperance นะบางคนอาจจะย้ายที่อยู่บางคนอาจจะเปลี่ยนแปลงเบอร์โทรศัพท์บางคนอาจจะเริ่มบล็อกกันแล้วก็ได้นะคะตรงนี้นะความรักความสัมพันธ์นะทำเท่าไหร่เขาก็ไม่เห็นความดีเห็นไหม คุณทุ่มเทมากในเรื่องของความรักคุณอยากเจอรักแท้แต่สุดท้ายมันไม่ได้อะไรเลยนะคะ สิ่งที่เขาแบบมอบให้เราก็คือเนี่ยเห็นไหม ความเจ็บปวดนะก้าวดาบนะคะ แล้วก็ตัวของเราเองนะ ต้องการที่จะยุติต้องการที่จะตัดแล้วล่ะนะคะเพิ่มอีกตัวหนึ่งเป็น10ดาบมันเจ็บเหลือเกินในความรักครั้งนี้นะเขาอาจจะแทงข้างหลังเราก็ได้นะสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์อย่างที่บอกนะทุกคนมันไม่ตรงกับใครนะ อย่าไปยึดติดอย่าไปคิดว่ามันต้องตรงกับเรานะความสัมพันธ์ของคุณตอนนี้คือมันเหมือนว่าหาหนทางไม่เจอเลยที่ว่า เราจะได้ไปต่อกันหรือเปล่าเดี๋ยวมาดูความรู้สึกของเขาซิว่าเขาเป็นยังไงความรู้สึกเขา นะคะ ความรู้สึกเขาที่มีต่อเราเป็นยังไง ความรู้สึกของเขาเขายังเป็นคนที่ ลังเลในความรู้สึกของตัวเองนะเขาไม่มั่นใจเลยถามว่าเขาชอบเราไหม เห็นไหมคะว่าตัวของเขาเองไม่ต้องการผูกมัดใดๆทั้งสิ้นเขาต้องการปลดปล่อย ใครก็ตามที่เข้ามาในชีวิตเขาช่วงนี้เขาต้องการปลดปล่อยไม่ใช่แต่เรานะคะเพราะฉะนั้นคนคนนี้ยังไม่ยึดติดกับใครนะถามว่าเขารู้สึกไงกับเราเขาชอบเราอยู่นะ แต่ทำในสิ่งที่เราต้องการไม่ได้นะคะเนี่ย ก็ยังถือความรู้สึกนี้ไว้ยังมอบความรู้สึกนี้ไว้ก็คือยังชอบเราอยู่นะคะ ความรู้สึกแต่เขาทำในสิ่งที่เขาแบบรับผิดชอบไม่ได้นะคะ มาดูความรู้สึกเราสิว่ายังไงกับความรักครั้งนี้ คุณลังเลค่ะ2เหรียญขึ้นนะคะความรู้สึกของคุณในความรักครั้งคุณลังเลนะจะเอายังไงดีเพราะความสัมพันธ์มันเป็นแบบไปๆกลับๆเห็นไหมคะ2เหรียญนะคะ คุณต้องการให้ความรักมันดีขึ้นกว่านี้อ่ะคุณพยายามแล้วเห็นไหม9เหรียญอ่ะขาดอีก1เหรียญเป็น10เหรียญคุณพยายามแล้วนะ แต่ว่าสุดท้ายนะคะ สิ่งที่คุณต้องเจอก็คือเหมือนกับว่า เรื่องราวหรือบางสิ่งบางอย่างที่คุณคาดไม่ถึงมันเกิดขึ้นเร็วมากเห็นไหมคุณเหนื่อยทั้งกายและใจตอนนี้นะคะคุณอยากจะพอนะคุณไม่ไหวในภาระที่แบบหนักหน่วงตอนนี้นะ ถึงแม้คุณต้องการเขาเหมือนกันแต่ความสัมพันธ์ครั้งนี้คุณต้องเลือกแล้วล่ะว่าจะให้ตัวเองแบบลำบากหรือว่าจะให้ตัวเองแบบอยู่แบบสุขสบาย คุณพยายามทำดีที่สุดแล้วในรักครั้งนี้นะ มาดูสิคะว่าแล้วแนวโน้มความรักความสัมพันธ์คุณทั้งสองคนนะคะ จะมีโอกาสได้ไปต่อกันไหมหรือควรจะไปต่อไหม มองดูแล้วนะคะ The Death ขึ้นนะคะ รักครั้งนี้อาจจะจบลงนะทุกคนนะคะมันไม่ตรงกับใครนะอย่างที่บอกล่ะคุณเหนื่อยแล้วนะคะเขามีคนคุยคนใหม่นะคะบอกเลยนะคะ Temperance เห็นไหมเกิดการโต้เถียงจบกันไม่สวยนะคะ ไม่ควรที่จะได้ไปต่อนะรักครั้งนี้นะคะ Ten of Pentacles อย่างที่บอกพยายามแค่ไหนก็ตามทำดีได้แค่นี้นะคะ คือมันไม่ไหวแล้วในความสัมพันธ์ครั้งถ้าคุณแบบเปิดโอกาสให้เขาเข้ามาอีกรอบนะคะหรือให้เธอคนนั้นเข้ามาอีกรอบบอกได้เลยว่าเจ็บไม่แพ้กับครั้งนี้นะคะเพราะฉะนั้นรักครั้งนี้แนะนำเลยว่า เราควรหยุดนะคะ เนาะหาคนที่ใช่ดีกว่า ต่อมามาดูกองที่3สุดท้ายนะคะ มาดูซิว่ากองที่3จะเป็นยังไงมั่ง คนที่เลือกสีเขียว ขึ้นมาก็เจ็บปวดเลย เจอปัญหารักเศร้าแล้วเนี่ย คุณเพิ่งบล็อกกันไปหรือเปล่านะคะสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะเพิ่งจบกันนะเนี่ย นะคะเสียใจเห็นไหม ในความรัก เทกันแล้วบล็อกกันแล้ว The Tower ขึ้นคู่กับ The Moon นะคะชัดเจนเลยนะคะบล็อกกันเทกันเรียบร้อยแล้วนะตอนนี้นะคะอาจจะยุติในเรื่องของการสื่อสารกันแล้วนะคะแต่ความสัมพันธ์มันยังไม่ยุตินะคุณยังคิดถึงเขาเขายังคิดถึงคุณธาตุดินพฤษภกันมังกรเน้นราศีมังกรเลยตรงนี้นะคะ ความสัมพันธ์มันยังเกี่ยวเนื่องกันอยู่ คุณคิดถึงเขามากก็ไม่แตกต่างจากที่เขาคิดถึงคุณคิดถึงเรื่องอะไรต้องอ่านตามไพ่นะคิดถึงเรื่อง18บวกบอกไว้เลยเนี่ยนะคะไพ่มันขึ้นในเรื่องของเดวิลปีศาจนะคะ คุณอาจจะรักกับคนต่างชาติก็ได้นะบางคนนะเฉพาะบางคนอาจจะรักกับคนต่างชาติก็ได้คนคนนี้อาจจะเป็นคนแบบไปไปกลับๆนะคะหรือบางทีนานๆมาทีก็ได้ เขาไม่โสด เขามีครอบครัวแล้วนะคะหรือแต่งงานแล้วมีครอบครัวแล้วก็ได้นะคะเป็นไปได้ทั้งสองแบบนะคะ แล้วก็มาเจอเราเหมือนกับว่ามาให้ความหวังแล้วก็ เหมือนกับนานๆมาเจอกันอย่างเงี้ยแต่ถามว่าถูกใจกันไหม สองคนนะถูกใจแต่ไม่ถูกที่ไม่ถูกเวลานะคะอีกกรณีหนึ่งก็คือ คุณอาจจะเคยอยู่ด้วยกันแบบเป็นครอบครัวแล้วแล้วก็อาจจะมีใครสักคนนะเข้ามาแทรกในความรักความสัมพันธ์ของคุณทั้งสองคนนะคะมันเลยทำให้ความรักครั้งนี้มันไปต่อไม่ได้มันอยากยุติหลายๆครั้งคุณก็ให้อภัยกันแล้วก็กลับมาหากันเหมือนเดิมนะคะ เนี่ยเนาะ หรือไม่ก็คุณอาจจะเคยมีครอบครัวมาก่อนก็ได้นะคะแล้วก็ไปสานสัมพันธ์กับเขาความสัมพันธ์มันยังแบบคาราคาซังที่ว่าต่างฝ่ายต่างแบบยังยึดติดต่อกันอยู่แล้วก็ คนเก่าๆของแต่ละฝ่ายยังย้อนกลับมาบางคนบางคู่นะคะตรงนี้มันเลยให้ความสัมพันธ์แบบยุ่งเหยิง มาดูสิคะว่า แล้วเขาคิดยังไงในเรื่องความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้กับเราเขารู้สึกยังไง เขายังต้องการอยากเก็บคุณไว้อยู่นะเขาก็ชอบคุณนะเนี่ยเห็นไหมเขาพูดเสมอว่าฉันจะพยายามทำให้เธอเห็นนะว่าฉันชอบคุณฉันโอเคฉันอยากจะให้คุณแบบอยู่เคียงข้างตลอดเห็นไหมมีการวางแผนกันตลอดนะเขาก็ชอบเราอยู่นะแต่สิ่งที่เขาแบบให้เราไม่ได้คือเวลาแค่นั้นเองนะคะตรงนี้เนาะนะคะความรู้สึกเขา มาดูความรู้สึกของเรามั่งตอนนี้เป็นยังไง ความรู้สึกของเราตอนนี้เราต้องการให้เขาแบบชัดเจนมากกว่านี้นะคะ อยากให้เขาชัดเจนมากกว่านี้อยากให้เขาแบบ บอกกับเราตรงๆมีอะไรก็คือบอกกับเราตรงๆเราพร้อมที่จะรับปัญหาตรงนี้แล้วก็คุณรู้สึกว่า ตัวของคุณไม่ได้รับความยุติธรรมในความรักครั้งนี้นะเนี่ยนะคะความรู้สึกของคุณเนาะคุณอยากให้เขาชัดเจนมากกว่านี้นะคะนี่มาดูสิคะว่าแล้วคุณจะได้ไปต่อกันไหม ควรจะไปต่อกันไหมหรือยุติ คุณมีการวางแผนด้วยกันว่าจะสร้างครอบครัวด้วยกันใช่ไหมคะเนี่ยแต่อย่างที่บอกว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจจะยังมีคนของเขาอยู่นะหรืออาจจะเป็นตัวคุณก็ได้นะเป็นการสลับกันก็ได้เห็นไหมว่ามีสองไม้เท้าขึ้นมาก็คือยังเลือกฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่ได้นะคะ The Hierophant นะไพ่นักบุญไพ่นักบวชบ่งบอกว่าเหมือนคุณกับเขาเหมือนฟ้าประทานมาเหมือนกับแบบว่ายังไงก็ต้องได้มาชดใช้กรรมด้วยกันอาจจะกลับมาแบบคืนดีกันแล้วก็มาสานสัมพันธ์กันเหมือนเดิมนะคะรักครั้งนี้คุณน่าจะได้ไปต่อด้วยกันนะคะเพราะว่าตัดขาดกันลำบากมันเหมือนคนที่แบบเคยใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันมาแล้วนะคะเคยเป็นครอบครัวกันแล้วบางคนนะคะหรือเคยวางแผนอนาคตร่วมกันมาแล้วนะคะทำให้ความรักความสัมพันธ์ของคุณครั้งนี้ถึงแม้ว่าใครคนใดคนหนึ่งอาจจะมีอยู่ในใจหรือว่ามีตัวจริงอยู่แล้วแต่มันตัดกันไม่ขาดแน่นอนมีการย้อนกลับมานะคะในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ ก็ สรุปเลยนะคะกองนี้ คุณน่าจะได้ไปต่อด้วยกันนะคะ เอาละนี่ก็คือทั้งหมด3กองเนาะสำหรับหัวข้อวันนี้นะคะก็อาจจะไม่ถูกใจใครมั่งเนาะเพราะว่ามันเป็นสถานการณ์ในเรื่องของคนที่เขามีปัญหานะคะ แต่ไม่ต้องมาทำตามไพ่นะคะเป็นแค่แนวทางเนาะเราใช้ใจเราเป็นที่ตั้งนะว่าเราจะยึดอะไรจะเลือกแบบไหนอย่าเอาในคลิปนี้ไปตัดสินใจนะเพราะว่าชีวิตเป็นของเรานะคะก็อยากจะให้ทุกท่านนะคิดดีๆนะคะชอบใครรักใครอ่ะ อย่างน้อยเราต้องมองออกแหละเรามีเซนส์ทุกคนเนาะเรามองออกว่าเขาน่าจะจริงใจหรือไม่จริงใจ และบางคนนะคะอย่าเพิ่งแบบไปเชื่ออะไรมากมายนะ การกระทำบางครั้งนะทำเอาหน้าก็มีนะคะทำเอาหน้าก็มีนะคะเพราะฉะนั้นดูไปอีกสักระยะหนึ่งเนาะสำหรับคนที่ยังคาราคาซังกันอยู่ก็ขอให้แบบ เคลียร์ปัญหากันได้แล้วก็กลับมาเริ่มต้นกันใหม่เป็นกำลังใจให้ทุกท่านขอบคุณที่เข้ามาชมมาฟังขอบคุณทุกกำลังใจแล้วขอบคุณน้องที่ทำสแตมป์ให้ด้วยนะคะถ้าเกิดว่าดูในคลิปนี้ชอบอยากติดตามคลิปกันต่อไปสามารถกดติดตามกดกระดิ่งกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจและเป็นค่าครูให้กันได้นะคะเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ